สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เล่นเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาผสมหมู หมูที่มาใหม่นะคะ เป็นหมูกิจกรรมวัน Christmas นะทุกคน ซึ่งแม่พันธุ์ที่เราจะใช้ผสมนั้นก็คือ แม่แพนด้านั่นเอง ส่วนพ่อพันธุ์เราก็จะผสมกับพ่อพันธุ์กบส้มธรรมดาทั่วไปนะ ไป เริ่มกันเลยค่ะ ตัวแรกนะ จะได้ไหม เราจะใช้เป็น ยาเร่งคลอดธรรมดานะทุกคน เราจะไม่ใช้ยีนเลย ตัวแรกเราก็ได้มีหนุ่มมาขายทิ้งค่ะ ตัวที่สองของเรา มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม แทน มาแล้วค่ะตัวแรกของเรา ได้นะทุกคนตัวแรก มาลุ้นกันอีกว่าจะได้ไหม ซึ่งได้พิกซี่ขายทิ้งค่ะ ตัวไหนเราไม่เอาเราจะขายทิ้งนะ โอ้ยได้น้องกินจุมาขายทิ้งค่ะ ตัวที่สองเราจะมาไหม ได้น้องหมีหนุ่มอีกแล้วอ่ะขายค่ะ ขายทิ้งรัวๆเลยงานนี้ น้องกินจุอีกแล้วอ่ะ น้องกินจุออกบ่อยมากอ่ะ ตัวที่สองเรามาแล้วทุกคน ได้ตัวที่สองมาแล้ว น้องกินจุอีกแล้วอะ น้องกินจุอีกแล้วครับทุกคน <laughs> ออกบ่อยมากอะน้องกินจุ จะผสมกิฟ กิฟจะผสมรัวๆเลยนะคะ ได้น้องปีเตอร์แพนขายค่ะ ได้ไหม ตัวที่สามเรามาแล้ว ตัวที่สามแล้วนะ กิ๊บจะตัดไปตอนที่ผสมเสร็จแล้วนะทุกคน นี่เราได้มาแล้วนะทุกคน เต็มคอกแล้ว ตอนนี้ก็เต็มทั้งสามคอกแล้วนะคะ น้องหมูล้นเลยตอนเนี้ย เต็มแล้วค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นคอกที่สี่นะคะ เป็นหมูทองปีกขาวค่ะ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ